สื่อดังเชื่อว่า Liverpool อาจจะต้องจ่ายค่าตัวที่สูงถึง 100 ล้านปอนด์ถึงจะมีโอกาสในการได้ตัวจามาโมเซราไปร่วมทัพในครั้งนี้ก็เป็นได้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยทุกอย่างเป็นไปได้ของนักเตะที่เตรียมที่จะอำลา Liverpool ตามทางด้านของชิคเก้นคอฟไฟนะ ตำนานแนะ Liverpool รีบคว้าอดีตแข้งคุมทีมรับประกันงานดีไม่มีผิดหวัง มองบรนะ Liverpool สอบสอยทีมงานบอร์นมัธเข้ามาอีกคนเพิ่มเติมในช่วงเสมอนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงสโมสร Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางด้านของจามาล มูเซียร่าสตาร์กองหน้าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกที่ทางด้านของ Liverpool นั้นจะได้ตัวมาดาวรุ่งรายนี้เข้ามาสู่ทีมให้จงได้เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้หลังจากที่ตอนนั้นก็มีความชัดเจนแล้วว่าจามาล มูเซียร่านั้นไม่ต้องการที่จะต่อสัญญากับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกอีกต่อไปแล้วและตัวของเขาเองนั้นก็กำลังมองหาโอกาสที่จะได้ย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้งในฤดูกาลหน้าโดยการรายงานนี้มาจากด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์นะฮะสื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษได้ออกมาให้คะแนน Liverpool บอกว่ามีโอกาสพอสมควรเลยนะที่จะคว้าตัวนักเตะในวัย10 ปีรายนี้เข้าสู่ทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดย Liverpool นั้นเป็นหนึ่งในทีมที่มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวจามาล มูเซียร่าไปร่วมทัพแต่อย่างไรก็ตาม งานนี้อาจจะเป็นอีกครั้งที่ Liverpool ต้องพบกับคู่แข่งที่น่ากลัวหากว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อยากจะได้ตัวจามาล มูเซียร่ารายนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกัน โดยมีการคาดการณ์กันว่าจามาล มูเซียร่านั้นจะมีค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้อาจจะเป็นจำนวนเงินที่ทางด้าน Liverpool นั้นต้องคิดหนักเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งงานนี้ตรงกันข้ามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถจ่ายค่าตัว 100 ล้านปอนด์สำหรับดีลแบบสบายๆ เพราะเจ้าตัวนั้น มีรวยกว่านั่นเองโดยปัจจุบันจามาล มูเซียร่านั้นเหลือสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกอีกเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น และตอนนี้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็ไม่รู้สึกกดดันอะไรเลยด้วยซ้ำไป และจะต้องเร่งทำการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทางทีมให้ทันทีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เพราะกลัวนะว่าราคา ตกแน่นอน หรือว่ากลัวนักเตะจะย้ายออกจากทางทีมไปแบบฟรี แต่อย่างใดก็ตาม นั่นคือทำให้ทางทีมเสือเหลืองเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองราคาขายนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก และเชื่อได้เลยนะว่าค่าตัวจำนวนกว่า 100 ล้านปอนด์นั้น อาจจะเป็นเพียงแค่ค่าตัวเบื้องต้นเท่านั้น และอาจจะมีการอัปเดตราคาเพิ่มเติมในภายหลัง ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน โดยทางด้านของทางฟุตบอลอินไซเดอร์ยืนยันต่อไปว่าในตอนนี้ Liverpool นั้นนะฮะกำลังมองหานักเตะที่จะเข้ามาแทนที่ของทางด้าน Mohamed Salah หลังจากที่ศูนย์หน้าชาวอียิปต์รายนี้กำลังจะเข้าสู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายหลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า Liverpool อาจทำการที่จะปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทางทีมให้กับในลีกซาอุดิอาระเบียที่กำลังรอซื้อตัวอยู่ในเวลานี้ก็เป็นได้ และ Liverpool อาจจะใช้เงินในการ ค่าตัวจากการขายโมซาลาห์ในครั้งนี้ เพื่อเป็นทุนในการเข้าไปซื้อจาบาโมซาลาห์เข้าไปสู่ทีมต่อไป และนี่อาจจะเป็นหนทางเดียวที่ทางด้าน Liverpool จะมีเงินทุนสำหรับการนำไปสู่หรือนำไปต่อสู้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในกรณีที่ Liverpool ไม่ต้องการจะใช้งานหรือว่าใช้จ่ายเงินของตนเองเป็นจำนวนมากในเท่านั้นเองครับดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ Liverpool ของพวกเรานั้นจะมีลุ้นได้ตัวจามาล โมเซล่าเข้าสู่ทีมในครั้งนี้หรือไม่ เพราะเท่าที่มองดูแล้วตัวนักเตะเองนั้นต้องการจะย้ายทีม แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นจะยอมขายหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดของยุโรปในครั้งนี้ออกจากทางทีมไปหรือไม่ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ Liverpool เตรียมจะเข้าสู่ยุคใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อทางด้านของทางเจเก้นคอฟนะฮะผู้จัดการทีมชาวเยอรมันจะอำลาตำแหน่งหลังจบฤดูกาล 2023 ซึ่งเป็นการสิ้นสุดยุคทอง 9 ปีของบอสในการสร้างหงแดงให้กลับมาผงาดในโลกลูกหนังกันอีกครั้งในครั้งนี้ โดยการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่เริ่มต้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การแต่งตั้งไมเคิลเอชเวิร์ดนะฮะฐานะผู้บริหารด้านฟุตบอลของสโมสร ซึ่งเป็นการกลับมาร่วมงานกับทีมอีกครั้ง แต่ว่าตำแหน่งที่สูงกว่าเดิม ตามด้วยการเลือกริชาร์ดฮิลล์ดำรงตำแหน่งผู้ในการการกีฬา โดยจะเริ่มงานในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ได้แน่นอนนะว่านี่คือการเตรียมความพร้อมของสโมสรในวันที่ไม่มีครอบกุมบังเหียน และการจากไปของเขาย่อมต้องมีการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังของทีม ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่านักเตะ 6 รายที่จะโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์โดยหนึ่งในนั้นจะเป็นแข้งระดับซูเปอร์สตาร์ของสโมสรในครั้งนี้กันด้วยนะ โดยเริ่มจากที่เควิน เคเรเฮอร์ โดยเคเรเฮอร์ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากผลงานในช่วงที่อาริซงเบเกอร์บาดเจ็บ โดยเฟอร์จิล ฟันไดถึงขนาดยกย่องนะว่าเป็นโกระดับโลกเลยทีเดียว แต่กระนั้นอนาคตของเขาก็ยังไม่แน่นอน เพราะเมื่อนายทวารชาวบราซิเลียนหายเจ็บ เขาก็คงต้องกลับไปนั่งอยู่ในซุ้มนั่งสำรองตามเดิม ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจถ้าเห็นลูกหมีเลือกที่จะย้ายทีมเพื่อโอกาสในการลงเป็นเบอร์หนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยในช่วงที่ผ่านมาวูฟแฮมตันวันเดอร์กับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดมีข่าวผูกพันกับนายทวารในวัย 25 ปีรายนี้มาโดยตลอดเนี่ยนะ ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นทีเอโก อันคันโทรา โดยการนี้คำว่าโชคร้ายยังถือว่าน้อยไปสำหรับทางด้านตีเอโก เพราะตลอด 4 ปีที่อยู่กับทางด้านของเดอะเรดเนี่ย นักเตะใช้เวลานะครับผมอยู่บนเตียงโรงพยาบาลมากกว่าในสนามฟุตบอลซะอีก โดยดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจที่ชื่อของเขาจะถูกหมายหัวเป็นอันดับต้นๆนะฮะว่าจะโดนปล่อยตัว ยิ่งสัญญาปัจจุบันจะหมดลงเมื่อจบฤดูกาลนี้ คงเป็นไปได้ยากนะที่ Liverpool จะขยายสัญญาฉบับใหม่ โดยดาวเตะชาวสเปนิชเพิ่งจะลงเล่นเกมเดียวในช่วงซีซั่นนี้ เพราะได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หลังหวนกลับมาลงสนามกันเป็นครั้งแรกในรอบ 10 เดือน จากการผ่าตัดสะโพก ถ้าเขาฟิตก็อาจจะมีสโมสรต่างแดนสนใจอยากได้ตัว เพราะประสบการณ์กับศักยภาพของเขานั้นน่าจะมีประโยชน์ในครั้งนี้ไม่มากก็น้อย จะมาข้อที่ 3 โชเอล มาติฟ โดยมาติฟเองเป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดระยะเวลา 8 ปี ที่อยู่กับสโมสร โดยเขาเหลือสัญญากับทีมจนถึงซัมเมอร์นี้เท่านั้น และอย่างคล็อปเองนั้นก็ยังมองหน้านี่คือผู้เล่นที่สามารถจะสร้างประโยชน์ให้กับทางทีมได้ ฉะนั้นควรจะเก็บเขาเอาไว้ต่อไป อย่างไรก็ตามดาวเตะในวัย 22 ปีรายนี้ดันมีเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื้อรัง ล่าสุดนั้นเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าเมื่อช่วงเดือนธันวาคมทำให้หมดสิทธิ์ลงสนามในรายการนี้ไปแล้ว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หงแดงไม่อยากจะเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้ แต่พวกสโมสรในยุโรปอาจจะอยากได้ตัวมาติฟ ซึ่งก็มีส่วนช่วยทีมในการคว้าแชมป์มามากมาย รวมทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พรีเมียร์ลีก และก็ FA คัพในครั้งนี้เป็นต้นนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 4 คนที่ 4 ก็จะเป็นอาเดรียง หลังจากอยู่กับทีมมานานถึง 5 ปี อาเดรียงเนี่ยเป็นนักเตะที่จะอำลาทีมแอนฟิลด์เมื่อหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ปัจจุบันโกจอมเก๋าชาวสเปนิชเป็นมือ 3 ของทีมต่อจากด้านของอาริซงและก็เคริเฮอร์ โดยเขาได้ลงเฝ้าเสาเพียงแค่ 2 เกมตลอด 3 ปีที่ผ่านมา แม้ว่านักเตะจะไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงตัวจริง หรือว่าเจ้าตัวไม่เคยปริปากเนื่องจากว่ารู้สถานะของตนเองเป็นอย่างดี แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เขากับสโมสรต้องแยกทางกัน และอาเดรียนเองนั้นก็เข้าใจเกี่ยวกับกรณีนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เจ้ามา คนที่ 5 ก็จะเป็นทางด้านของแนทฟิลิปนะ โดยทางฟิลิปเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งในผู้เล่นที่อาจจะมีอนาคตกับทีม แต่ว่าน่าเสียดายที่ปัจจุบันตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของแดงเนี่ยไม่นักเตะคุณภาพคับแก้ว นั่นเป็นเพราะเหตุผลที่ทำให้เขาได้ส่งลงไปเล่นแบบยืมตัวกับทางด้านของคาร์ดิฟทีมระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพในช่วงซีซั่นนี้จะว่าไปแล้วฟิลิปเองคงรู้ตัวนะว่าไม่มีที่อยู่ในสโมสรอีกต่อไป เพราะเขาโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัว 3 ครั้งในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา และในช่วงซัมเมอร์นี้ดาวเตะในวัย 7 ปีรายนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกขายแบบถาวร และตัวของเขาก็ต้องมองหาความท้าทายใหม่ ดีกว่าจะกลับไปนั่งจับเจ้าเป็นตัวสำรอง ส่วนทางด้านทางเลือกก็จะมีทั้งด้านของคาร์ดิฟต้นสังกัดชั่วคราวลีดส์ยูไนเต็ดและก็แบล็กเบิร์นโรเวอร์นะ ต่อมาคนที่ 6 สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ Mohamed Salah โดยไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ เพราะว่าโมเองนั้นมีข่าวผูกพันกับทางทีมซาอุดิอาระเบีย มาโดยตลอดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ Liverpool เองก็ปฏิเสธเงินจำนวนมหาศาลมากกว่า 150 ล้านปอนด์หรือประมาณ 6,600 ล้านบาท จากทางด้านของอันอาติอัชอย่างไรก็ตาม ทีมดังในลีกแดนเศรษฐีน้ำมันยังไม่ยอมแพ้ และพร้อมทุ่มเงิน มากกว่าเดิมเพื่อที่จะกระชากบังโมออกจากทางถิ่นแอนฟิลด์ในขณะเดียวกันหงแดงอาจจะเริ่มใจอ่อนเพราะนักเตะเหลือสัญญาจะถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2025 ซึ่งนั่นทำให้พวกเขามีความคิดที่จะขายซาลาห์ออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าอันอันจิอัสหรือว่าทีมอื่นๆในซาอุดิอาระเบียกล้าทุ่มเงินก้อนโตสำหรับตอนนี้ Liverpool ก็มีตัวเลือกในแนวรุกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ เอาละยังไงเดอะเขาอดีตดาวยิง Liverpool แนะต้นสังกัดเก่าเดินเครื่องให้เต็มที่เพื่อคว้าตัวชาบีอลอนโซไปทำทีมแทนที่เจอร์เก้นคล็อปป์มั่นใจจะพาทีมบินสูงประสบความสำเร็จอย่างไม่ผิดหวังโดยเดอะเขาอดีตดาวยิง Liverpool ออกปากแนะนำต้นสังกัดเก่าเดินเครื่องให้พร้อมนะฮะเพื่อจะคว้าชายชาบีอลอนโซกุนซือเนื้อหอมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปทำทีมแทนที่เจอร์เก้นคล็อปป์หลังจากฤดูกาลนี้ซึ่งเขาเองนั้นก็มั่นใจว่าจะพาทีมบินสูงและประสบความสำเร็จอย่างไม่ผิดหวังเขาเคยร่วมงานกับทางอลอนโซในแอนฟิลด์มาก่อนเอ่ยถึงเพื่อนเก่าที่กำลังไปได้สวยกับเลเวอร์คูเซ่นบอกว่าคุณก็รู้ดีถ้าคุณมองไปยังอดีตเพื่อนร่วมทีมและนักเตะบางครั้งคุณสงสัยว่าพวกเขาจะสามารถจะเป็นโค้ชได้ไหมและคุณจะเห็นพวกเขาทำงานได้ดีจริงหรือไม่ในงานบริหารสำหรับชาบีนั้นผมคิดในใจอยู่เสมอว่าเขาเป็นโค้ชอนาคตได้อย่างแน่นอนนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เริ่มรับฟังกันทุกๆครับ